พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
เอาครับผมเนาะ
ค่ะ
แนวทางปู่ป่าช้าห้าศูนย์เจ็ดพี่น้องเนาะ
ปูห้าศูนย์เจ็ด
เลขหกตัวอันตราย
อืม
เนาะ มี
งวดที่แล้วก็มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์อยู่นะ
ครับผม งวดที่แล้วแตกสามตัว เนาะ
<laughs> ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ เลขไม่มีที่มา
ค่ะ
หกตัวอันตรายครับผม
นี่แหละจำได้ป่ะพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าจำได้หรือเปล่า
นะคะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
<coughs>
แคปหน้าจอครับ
ค่ะ
เนาะ ห้าหกหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า
อันนี้ เออ ก็ตรงกันครับเรื่อง นี่มีปูปูแปร
อ่าปู ปูนิมิตมากก็คือกัน
เออผู้หญิงมีสองผู้ชายมีหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวแอดติภาพไปทวนอีกทางนึง
อืม
หลังขึ้นวันพระ
ครับผมเอามื่อนี้
สิมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่
มาตามต่อแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ปูเพอติเน้นให้ตัวใด
ค่ะ
เนาะล่าสุดก็คือได้มาแค่นี้
สองตัว ก็ยังไม่เห็น แมนทางช่องได้สักนี้เดี๋ยวจะไป หาปูนกัน
ครับผมเนาะ เอาไปรอติดตามรับชมรับฟังน้ำกันครับ แนวทางประจำวันที่สิบหกเมษายนได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่า
เนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้บัดนี้
โอ้
โอ้โค้งพร้อมนะปู
โอ้โค้งสุดท้าย
โค้งแล้วเด้
อ่า
ค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ครับผมเนาะ
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร
เอาพี่น้องเนาะก็มาติดตามรับชมรับฟังน้ำกันมาตองวดแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่นลืมกันไป
อ่า
ลืมกันไปมาตองวัด
เออ เลขอ่า ไม่มีที่มาเนาะชุดหกตัวอันตราย
อ่าเรียกว่ามีที่มา
อืม
ปริศนาปูพอหมดที่แล้วก็ช้างสองตัว
อ่า
ช้างสองตัว
อ่าปูนิมิตฝัน
<laughs>
แต่ว่าแอดก็ลืมไม่ได้นี่มีปูก็ได้ฝันปู
เนาะ อืม อืม
อืม
อืม อ่าพี่น้องนี่ต้องวัดเนาะเห็นกันคักบ่ ถ้ามื้อนี้ก็มาตามซื่อๆว่าแต่นี่ยังเปลี่ยนแปลงบ่เลขล่างมาไป
อืม
เลข
อ่าสอง
มือนั้น
ล่างวะ
มือนั้นปูท่านใหายสองตัว
อ่า
เลขล่างนี่มีอยู่นั่นละเลขล่าง
อืม
ปูนิมิตเพิ่มเติมไปปู
อืม
ปูนิมิตเปิดเพิ่มไป
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันแปลก
หือ
ขึ้น
ฝันก็จังไปเห็น เข้าไปในบ้านนี่ละ
เมื่อคืนนี่บ่ปูอยู่นี่
แม่น
ปาดโทษปาดโทษ
บ้านนี้หลวงพ่อพระครู่หั่นเมื่อเช้านี่ก็ไป เพราะว่าเขาไปสันจังหันไปแก้ความฝันให้เราฟังอยู่
โอ้โอ้ไป
แล้วว่าว่าหลวงพ่อบอกเลขเราเลยสั่งซุ่มพ่อออกไม่ออกก็จะถาม ก็เลยว่า หลวงพ่อพระครู่บอกเลขเราเมื่อคืนนี่ว่า
โอ้ฝัน
อันนี้ฟันตัวนี้
ฝัน
เออว่า
ฝันว่าพระครู่เพิ่นอยู่ วัดเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นบอกเลข
แม่นเพิ่นบ่ได้นั่นดอกเพิ่น ผู้หญิง มีผู้หญิงผู้หนึ่ง
เอา
เอาอัน ว่านั่น เอาอัน บัตรอันนี้ ไปซอยแหน่ว่าท่าน มันเป็น เกียเป็นสี่เหลี่ยมเด้บัตรนะ บัตร
บัตรจังครับปู
บัตรคือบัตรอันนั้นเฮานี่ล่ะ
บัตรเอ ที เอ็ม บัตรประชาชน
บ่ว่าเป็นคือบัตรอันที่เฮาเข้างานเข้าหยังนี่นะเป็นปีนะ
โอ้
บัตรคิวบัตร
บัตรคิวบัตรหยังอะนะ
เออ
หูบัตรอันบัตรเข้างาน
เออบัตรเข้างานน่ะแหม บาดนี้หัน ซอยแหน่ว่าซั่น
อืม
คันบ่ซอยนี่บ่ได้ดีแล้วว่าผู้หญิงว่า
เออ
มันสิบ่ได้เข้างานนะ
อืม
ซอยแหน่ซอยแหน่ว่าซั่น
คันบ่มีบัตรตัวนี้
อ่ะ
ก็จะบ่ได้เข้าไปในงาน
แม่น บาดนี้หัน ฟังดีนะในปีบัตร
ครับ
มันสิมี หกสองศูนย์
ว่า
แล้วก็ขีดกาแต่ว่าตัวหนังสือสีแดงแต่ว่าขีดกากบาท พร้อมขีดนัดตัวถึกนะ
ฮะ
ขีดเส้นถึกนะ
โอ้
ขีด
ขีดเส้นเทือก
เออสิขีดเส้นถึกนะ
โอ้
ไม่มีกากบาทพร้อมเนี่ย
เป็นบัตรคิวเป็นบัตรเข้างานจังซี่ติปูคือบัตรเข้างานทุ่งศรีเมืองจังซี่บ่
เออ แบบงานบัตรคืองานบัตรเขาตรงสีเมืองอะนะ
โอ้ผู้ใดมีบัตรตัวนี้เอาไปโชว์ จังที่ได้เข้าในงาน
เออ งาน
โอ้
จังสิได้เขาได้แล้วว่า
ครับผม ทั้งที่ผ่านได้เต้
เขาว่า เออ มันมันสิเป็นบัตรสี่เหลี่ยมนี่ล่ะ
อ่า
สี่เหลี่ยมบ่บ่ใหญ่ดิ
ครับ
มันสิเป็นวง มันสิขีด มันสิมี เป็นบัตรจังซี่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันสิมี
ครับ
เขาสิขีดสี่
อ่ะ อยู่ในบัตรน่ะ
เออเขาสิขีดสี่เหลี่ยมมา
อ
ขีดืสี่เหลี่ยม
ม
ขีดสี่เหลี่ยมนะเขาจะขีดจังซี่ อยู่ในบัตรในโตบัตร
ครับผม
บัตรสีขาวๆเลย นี่มันจะมีสี่เหลี่ยม
อ่ะ บัตรสีขาว
งาน บัตรจังซี่
ในบัตรนั่นสิมีตัวเลขบ่ปู่บาทนี่
เออมันจะมี หก สอง ศูนย์
ว้ายว้าย
แล้วก็เขียนกากถือจังซี่
หก
จังซี่ เขียนแบบนี้
โตสีแดงบ่ปู่
แม่นตัวสีแดง
ตัวเลขน่ะ
อืม
ตัวเลขเป็นสีแดงเลย
แม่นเป็นแบบนี้แหละ
อืม หก
เอา
สองศูนย์
ปาโท จะไม่ย้อนสอนนี่บ่ต้องบาทนี่
<laughs> บ่รู้
<laughs> โอ้พี่น้อง เป็นบัตรอ่าเขางานเขายังก็คือ
เออบัตรของงานแต่ว่าเขียนตัวถือแบบนี้แหละแต่ว่า
อืม อืม
เครื่องหมายถูกแบบนี้แหละ
ค่ะ
ขีดไว้
โอ้
แต่ว่าเป็นตัวสีแดง
ตัวเลขเลย
ตัวหนังสือก็สีแดงเบิด
ตัวเลขก็สีแดงตัวหนังสือก็อ่าตัวเครื่องหมายคือก็สีแดงมาปู
แม่นสีแดงแบบนี้แหละนี่นี่นี่สีแบบนี้แหละ
อืม
โอ้
เมื่อคืนนี้ได้อพี่น้อง เอฟซีได้อ
เมื่อคืนนี่
ครับผม สามตัวด้วยตัวนี้
แม่น ว่าซอยแหน่ซอยแหน่ว่าซั่น กันบ่ซอยนี่บ่ได้ดีว่าซั่น
ผู้หญิงผู้หญิง
คือจังสิเออผู้หญิงผู้หญิงว่า
โอ
ผู้หญิง
้ โอ้
ซอยเนี้ยซอยเนี้ยติ
บานนี้เป็นยังไงบานนี้ปู
เพิ่นเลยเอาอันเอาอันนี้ เพิ่นเลยว่ากระสันก็เอามาว่าซั่น เอามาเพิ่นเลยเอาใส่กระเป๋าแล้วนะ
ครับ
เอาใส่กระเป๋าแล้วนะ
พระ
เออก็สิว่าอันหลวงพ่อพระครูบอกอีกเมื่อคืนนี้นะ
โอ
มันเอาใส่กระเป๋ามัน
้
เออเพิ่นเอาใส่กระเป๋าไป
ก็โอ้กระเป๋า <laughs> ปูเพิ่นน่ะ
เออ
โอ้เอา
เพิ่นว่าเอามาว่าซั่น
เลขตัวนี้ติ
เออ
บัตรคิว
บัตรเออ
บัตรคิวนะ
แต่ว่าเป็นบัตรคิวเด้อ
บัตรตัวนี้
เออ การอันปู่ก็ยืนอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ปูก็เห็นพอดี
เออเพราะว่าอันมีมีมีหลวงพ่อพระครูแล้วก็มีปู่สององค์นะ
ครับผม
ก็เลยว่าคิดว่าเอ๊ะจังได๋ก็คัน หกสองเจ็ดสองนี่ก็คักกว่า
อื
หกสองเจ็ดสอง
ม
อืมเพราะว่าที่บ้านเขาเจ้าว่าโว้ย ซื้อหกสองเจ็ดสอง
เออ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเขาเจ้าว่า หลวงพ่อพระครูว่าเมื่อเช้านี่โว้ย เรียกพี่บ้านี่บอกตายแต่ศูนย์เจ็ดแต่ว่าท่านว่า
เพิ่งออกไปนะปู ว่าหันนะกระไดเนาะศูนย์เจ็ดกระได
เออ เขาเจ้าว่ากระช่างชื่อเก่าเขาเจ้าว่า
ออกบทไปเตี้ยว่าหันเนาะ
เออ
เก้าศูนย์เจ็ดน่ะ
เออ แม่นแม่น
มันสิออกแต่ดันศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดอยู่นี่ดีแล้วว่ะ
อ่าจะบอกตัวอื่นเนี่ยบอกเตี้ย
เมื่อเช้า เออ เขาเจ้าสิซื้อวนอยู่นี่เนี่ย เขาเจ้าถาม้
โอ โอ้ตัวหนังสือสีแดงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นตัวหนังสือสีแดงเลย
อ่า
แบบนี้ละ ตัวหนังสือสีแบบนี้ละ
อ่า อืม
นี่มีแรงสิละนี่ แดงซัดเลยตัวบักใหญ่พร้อม
โอ้ปูก็อยู่ในเหตุการณ์พอดี
แม่นก็ยืนอยู่น้ำเพิ่นสององค์เนาะ ก็สิว่าเจ็ดเจ็ดอันสองนี่นำนะ
เพิ่นพร้อมบ่
เออกับหลวงพ่อพระครู่
น้ำ น้ำเพิ่น
กับปู่พร้อมนะ
โอ
กับพระกับสององค์เนาะ
้ เอาเขียน
อืม
ผู้ยิ่งบ้านี่ผู้ยิ่งก็เอาบัตรมาให้จังซี่นะ
อืม
ว่าจิเขาเจ้าสิไล่เมื่อเขาเจ้าว่าสิว่าสิซื้อหาสองหกสองเจ็ดสองแล้วเขาเจ้าว่า
รูดเลยติปู
แม่น สามตัวนี่ล่ะ กับอันสองศูนย์เขาเจ้าสิซื้อ
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายถูกด้วยเนี่ย
เออมันมีเครื่องหมายถือนำเด้อ
อ่า
อืมถือ้
โอ พี่น้องเอ้ยบัตรคิวบาทนี่
ถือคักคือกัน
หนาเลยบาทนี่
อืม
อืม
มันสิเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นเขียนไว้เป็นจังซี่แล้วลักษณะนี้
อื ม
อยู่ในบัตรคิวมันสิเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ล่ะ
ครับ
บัตรใหญ่ๆแล้วก็มีทั้งในสิตีเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่พร้อม
อืม
แบบนี้เลยนี่
เอาง่ายๆกับไม้เลขบัตรเนาะปูเนาะ
คือถอดแบบว่านี่คือเป๊ะเลยว่าถอด
อ่า เออนี่คือเป๊ะเลยนี่
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ เข้าไปหาฮอดปู่ข้างในพุ่นติ
ว่าเอาวะ
ปู่ก็เลยถือโอกาสไปแก้ความฝันให้เพิ่นฟังซะติ
แม่น อืม
เฮ้อโอ้พี่น้องเอ้ย
ต่อไปฉันจังหันมื้อเช้า
ครับผมเอาแสดงว่าได้มาเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ
หลวงพ่อพระครู่เลยว่าเออเลขอยู่บ้านนี่จะออกแต่ศูนย์เจ็ดแต่ว่าซั่น <laughs> มันแม่นบ่ล่ะว่าซั่น
เออ เออคือเขาเจ้าตีกันไว้เนาะ
เออเออก็จะตีกันไว้
ไทบ้านเพิ่นตีกันไว้
เออก็เจ้าสิตีจังซั่นนี่คืออันงวดอันเมื่อกี้นั่นละก็เจ้าสิตีกันไว้จังซั่นละก็เจ้าเลขอันสามตัวมันมีศูนย์เก้าหกกันบ่
อืม อืม ครับ
ก็เจ้าตีศูนย์เก้าเจ็ดเป็นจังซี่นะ
อ่า คือลงแต้มนี่สิติ
แม่นเพราะว่ามันอยู่ในอันเลข
อืม
ไม่มีที่มานี่
ครับ
หกตัวนี่มันมีศูนย์เจ็ดนำมานะ
อ
ก็เจ้าเลยืตีกันตีลงแต่ว่าเขาเจ้าตัดเอาทั้งหน้าละเจ็ดศูนย์เจ็ดละ
ม อืม
พอเรียกมาเขาเจ้าห้องกากๆเลย
<laughs>
โอ้ยเขาเจ้าว่า
โอ้
บัตรตัวนี่คือถือจะตัวโตดเนาะว่าท่าน
<laughs>
บัตรเจ็ดศูนย์เจ็ดคือเต็มเต็มจะเนาะว่าท่านแต่ศูนย์เจ็ดบ่ได้กลับเนาะ
เออ ครับผม อืม
นี่เราได้ถามอีก
เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง เนาะฝากไว้พิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้ามาเบิ่งในกระดานแล้วจำนึง
อืม
จำนึงเขาเจ้ามาเบิ่งในกระดานแล้วเขาเจ้าเลยนั่นก็เลยแก้ความฝันให้เขาเจ้าฟัง
อืม
เขาเจ้าว่าเอาอยู่ในกระดานปัดหกหนึ่งวันนี้ปัดหกสองว่าท่าน
เออ โอ้เอาพี่น้อง
เขาเจ้าเขาเจ้าเลยว่าโอ้เป๊ะเขาเจ้าว่า
โอ
เพราะว่าหกหนึ่งนี่เขาเจ้าก็ซื้อขึ้นหกสองอยู่แล้วนะ
้ โอ้ เขาเจ้าซื้อขึ้นไว้แล้ว
แมนเขาเจ้าซื้อขึ้นไว้แล้ว
อืม
อันนี้เขาเจ้าซื้อลง
อืม อืม
สิบแปดเขาเจ้าซื้อสิบแปดแต่บ้านนี่เขาเจ้าซื้อเลขอันผู้อื่นหรอก
อืม
ที่บ้าน
เอาฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเนาะปูนิมิตฝันเมื่อคืนในล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเมื่อคืนนี่ไม่ไหม้เลยเด้ตัวหนังสือ
เนาะ
ไม่แล้ว
สีแดงเลยเด้อ
อ่า อันนี้คือต่องวดเลขไม่มีที่มาหก
เลขว่ามีที่มา
ครับผมอันนี้
ต้องระวังดีๆเลขไม่มีที่มานะ
อันนี้ก็คือเลขปูฝันต่องวดคือกัน
แมน
เนาะแต่ว่าตัวนี้คือล่าสุด
อ่า
บัตรคิวตัวดีแดงจึงคืง
อ่า
อืม
อ่า
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์เอาโศกโศกมันมันพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผม